Extrovert บ้าง
อ่า
สักประเดี๋ยว ขอทำเงินนิดนึงแล้วเดี๋ยวกลับไปเป็น
อ่า
introvert นะครับ
อ๋อเราสามารถ switch character ได้
ถ้าเพื่อเงินเราก็สวิชได้ครับ
อย่างตอนนี้ชิน
<laughs>
ตั้งใจทำงานด้วยครับ
กับการเป็น
อยากจะ
เออ
ตั้งใจทำทุกคอนเทนต์ที่ลูกค้า
เออ
จ้างมาให้คุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์นะครับผม
นี่
New Year New Me New Sky ครับผม
ว้าวอันนี้คือเป็น concept เป็น new concept ในชีวิตเราเลย
คิดเมื่อกี้เลยครับ
<laughs> ไม่ได้วางแผนอะไรมาก่อน
ครับ จากเทพเจ้าเต่าดำทำให้เรา ตระหนักรู้ได้ครับ
เอออาชีวิตมันดีขึ้นยังไงบ้างตอนนี้ฮะสกายหาเป็นขาขึ้นเลยนะของเราอะ
ขาขึ้นเหรอครับ
อืม ขึ้นเลยตอนนี้ขึ้นลิฟต์มาด้วย
อยากนอนบ้างอ่ะ
เฮ้ยจริงเหรอ
อันนี้คือรีวิวเหรอ
อ๋อแต่คิวมันแน่น
นิดนึงครับช่วงนี้แต่ว่าก็พยายาม
อืม
balance อยู่ครับ ก็ พยายามจะแบบ work life balance พยายามจะแบบว่าหาเวลาไปพักผ่อนด้วย
เออ
แล้วก็ทำงานด้วย แล้วก็
เออ
มีเวลานอนมีเวลาใช้ชีวิตกับเพื่อนฝูงครอบครัวด้วย
เออมีแบ่งแบบขอไหมว่าเดือนหนึ่งขออยู่สักกี่วันใช้เวลา อยู่บ้านหรืออะไรเงี้ย
จริงๆยังไม่ได้กำหนดนะครับ เพราะว่าก็ช่วงนี้ก็
เออ
ทำงานไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวจบ
เออ
fan con ก็น่าจะเดี๋ยวค่อย manage กันอีกทีว่าจะยังไงดี
เห็นบอกว่าก็ซ้อมกันหนักมากใช่ไหมพอเสร็จงานปุ๊บดึกดึกก็ต้องไปซ้อมกันอีก
ครับ ก็ผมว่ามันค่อนข้างเวลาจำกัดนะสำหรับผมอะ
อ่า
ในระยะเวลา ประมาณเดือนครึ่ง
เออ
ซึ่งผมแบบเป็นคนที่ ปกติต้องเตรียมตัวเยอะมากอะ
เออ
แบบปกติอย่างถ้าตอนแบบตีแบดอย่างเงี้ยตอน Side by Side ก็
อืมอืม
pre-production ก็ครึ่งปี
อืม
แล้วยิ่งแบบว่าอันนี้มาทำ fan con ซึ่งเราต้องทั้งเต้นทั้งร้อง ซึ่งเป็น skill ที่เราไม่ถนัดเลย
เออ
แล้วแบบมีเวลาแค่เดือนครึ่งก็ค่อนข้าง กดดันสำหรับเราครับ
แล้วเราก็ต้องดูแลสุขภาพด้วยถูกไหมเพราะเราห้ามป่วยห้ามลาเป็นอะไรไม่ได้เลยในช่วงเวลาเตรียมงานตรงนี้
ใช่ ใช่ ทำได้อย่างเดียวคือเข้าโรงพยาบาล
เฮ้ย เหรออันนั้นเป็น last choice เหรอ
last choice ครับ
แล้วเราต้อง balance แบบสุขภาพเรายังไงครับไม่ให้มันอ่อมไม่ให้มันแบบป่วยเป็นนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก่อนถึงวันจริง
ก็ต้องดูแลสุขภาพนี่แหละครับ แบบว่า ช่วงนี้ก็พอทำงานทุกวันอย่างเงี้ยบางครั้งก็ต้องขึ้นวินบ้างมอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ยครับ
อ่าเออ
ก็เจอทั้ง PM 2.5 เจออะไรเยอะแยะใช่ไหม
นี่
เราก็แบบ กำกืนฝืนทนไปนิดนึงแล้วเดี๋ยวช่วงหลังจะพยายามแบบ
เออ
จัดการเวลาให้มันแบบว่าสามารถขับรถปกติไปได้
สำหรับตัวเราแล้วมีผลกระทบอะไรมากไหมคะกับ
เออ
PM 2.5
เรื่องอะไร โอ้ก็ผมว่าไม่ใช่แค่กับผมนะกับทุกคนใน
เออ อืม
ตัวเราโดนอะไรบ้างไหมตอนนี้
ประเทศไทย ถ้าตัวเราเหรอครับก็เนี่ยตอนนี้เสียงก็เริ่มแบบว่า
มันจะแหบๆเนาะเออ
ขึ้นจมูกใช่ครับเพราะว่าช่วงนี้นั่งมอเตอร์ไซค์เยอะเพราะว่าเวลามันน้อยอะแบบ10
อืม
นาทีต้องไปถึงอย่างเงี้ยแต่ว่า
อืม
ประเทศไทยอะเนาะ
เออรถติด
เออรถติดเออรถเมล์ก็ปล่อย
อันนี้เรามี
PM 2.5รถเมล์เก่าใช่
เออ ใช่ไหม
เราดูแลตัวเองเบื้องต้นไหมคะแบบล้างจมูกหรือว่าทำอะไร
ก็ล้างครับล้างทุกวันเลย
เออ
กลับไปก็ซัดน้ำเกลือเอาให้มันหมดขวดเลย
เอออ่ะ
เป็นครับเป็นทุกอย่างเลยพอยิ่งเจอ
เป็นอยู่แล้ว
ฝุ่นอย่างเงี้ยก็
ไปกระตุ้นเนาะ
ใช่ครับแล้วแบบเราทำงานมันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะเจอพวกแบบ smoke อะ
เออ
ควันตาม stage อย่างเงี้ยมันแบบว่าเป็นงานอะเราต้องทำใช่ครับ
เออ แล้วเพื่อนนานิเขาดูช่วยดูแลไหมฮะ เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
ไปก่อนผมเขาไปก่อนผมอีกครับ
เอาเหรอป่วยง่ายกว่าเราอีก
ใช่ครับ
เอออ่ะล่าสุดเห็นมีการแบบว่าให้ซื้อเสื้อให้กัน
ซื้อบอล
อ๋อเสื้อบอลก็เขาซื้อมาเป็นของฝาก
ยังไงฮะ จาก
จากมิลานครับ
อ๋อ
เออ มันเป็นทีมที่เรายังไงมันเป็นทีม
เราไม่ได้เชียร์ครับ
<laughs> แต่เราต้อง
ก็
ใส่
รับไว้ครับ
เออ
เออ
ต้องขอบคุณเพื่อนที่
เออ
นึกถึง
เออ
ยังนึกถึงเราอยู่นะครับเพราะว่าเขาก็ไปเป็นแบบว่า อินฟลูเอนเซอร์ด้านแฟชั่น
อ่าด้านนี้เออ
ถึงอิตาลีถึงกรุงมิลานนะครับ
ก็เลยซื้อมาให้หน่อย
ใช่ครับก็ยังดีที่เขายังคิดถึงเราอยู่
แต่เขาไม่แต่เขาไม่แต่เขาไม่ถามเราเลยเหรอว่าเอ้ยเชียร์ทีมไหนหรืออยากได้ใครเสื้อใครอะไรเงี้ย
ถามแล้วครับ
อ๋อแต่ไม่มี
หมายถึงผมถามเขาแล้วว่า
อ๋อ
ผมเชียร์เชลซีทำไมซื้ออินเตอร์มิลานมา
เออ เออ
เขาก็บอกว่าเออก็มันเมืองนั้นมันมีแค่อันเนี้ย
อ๋อ
ด้วยหน้านิ่งๆของเขา
แต่เขาก็เลือกของที่ดีที่สุดมาให้ไงในเมืองนั้นไง
ครับเป็นพระคุณอย่างยิ่งครับ
เออ <laughs> ได้ใส่ยังคะ
ใส่ไปแล้วครับใช่ครับ
เรียบร้อยชอบไหม
ชอบครับ
เออเขาก็มาแซวเนาะเราลงรูปไป
อะไรนะครับ
เขาก็มาแซวว่าเสื้อสวยอะไรใด
สวยๆครับก็สวยสวยสวยอยู่สวยจริงครับ
เออสวยอยู่ไม่ได้ต้องสวยจริงเนาะ
ๆเออ
ครับ
เออมีพูดขอบคุณอะไรไปไหมฮะ
อะไรนะครับ
มีขอบคุณอะไรเขาไปไหมฮะ
ขอบคุณที่ยังนึกถึงเพื่อนคนนี้ที่อยู่ประเทศไทย
เออ
ดินแดน PM 2.5 อยู่
แรงมากต้องให้อะไรตอบแทนเขาไหมอะ
เออ
อะไรนะครับ
ต้องให้อะไรตอบแทนเขาไหมอะ
โอ๊ยเดี๋ยวรอดูแล้วกัน
นี
ก็ตา
่
มโอกาสแต่แบบเขาผมไปจีนมาก็ซื้ออะไรกลับมาให้เขาบ้าง
นั่นแหละโอเค
มันคืออะไร
มีแพนด้า insert ค่ะ
เปิดนะ แล้วก็ขอภาพนิ่งนะ
ถ่ายแล้วลูก อ่ะหนูถ่ายแล้วกันไม่ต้องกลัว ถ่ายคนเดียว
สกาย แต่มองกล้องหนึ่งได้นะครับหนึ่งสอง
อ่ะ
พรุ่งนี้ใหม่
เจอกันครับ
ต่อไปกล้องพี่นะแป๊บนึงสกายถอยหลังนิดนึงมา นิดนึงนะครับมาหนึ่ง
มังกรชน
หนูทะเลาะกับคนเยอะจังเลยลูก
สามอีกทีครับหนึ่งสองสามโอเคคร
ขอบคุณครับ
ับ
ขออนุญาตนะครับขอโทษนะครับ
ขออนุญาตนะคะ
ขออนุญาตนะครับ
ยกโต๊ะเลยค่ะยกโต๊ะเลยค่ะ